ได้เรียนดนตรีไทยเพียงสัปดาห์ละครั้งเลยทำให้ยงสิทธิ์วงพนิดนนหรือน้องยอชตั้งใจเป็นพิเศษฝึกทั้งการใช้นิ้วมือและควบคุมลมหายใจวันนี้ไม่ได้สวมบทนักแสดงเด็กแต่ทำหน้าที่นักเรียนฝึกเป่ากลุ่ยในเพลงชิ่งสองชั้นกับเพื่อนเพื่อนชั้นประถมศึกษาปีที่5ทับหนึ่งโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยา หลังปิดกองหนังรักเรื่องทำลน์พระเอกรุ่นเล็กก็ได้กลับมาเต็มที่กับการเรียนถึงจะบ่นว่าเหนื่อยบ้างแต่ใบหน้ายังอมยิ้มพระยอนยังสนุกกับทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเรียนหรืองานแสดงที่ยังใหม่สำหรับเขาเรียนวิชาคณิตครับเรียนอังกฤษแล้วก็ดนตรีไทยครับ ็นดนตรีที่แบบดั้งเดิมมาก่อนครับแล้วก็สนุกสนานฟังแล้วไพเราะแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย<ฮ>เรียนวันที่เราไม่มาเราก็บอกเพื่อนว่ามีงานอะไรบ้างถามเพื่อนคือปกติก่อนที่จะมีคิวงานอย่างเงี้ยคือผู้จัดก,การเขาจะแจ้งมาที่โรงเรียนหาครูประจาชั้นก่อนนะคะว่าวันนี้ติดคิวงานคือสมมุติว่าถ้าน้องติดในช่วงที่สอบอ่าก็จะขอคือจะเก็บข้อสอบไว้ให้น้องทํา ทีหลังนะคะถึงจะคิวแน่นแต่นักกิจกรรมคนนี้ไม่เคยพลาดเก็บประสบการณ์ในโรงเรียนจะร้องหรือเต้นบนเวทีประจำปีหรือมาดรัมเมเยอร์ที่ต้องฝึกควงไม้ก็ไม่เคยย่อทอ้อดูด้ามที่ใหญ่่สุดมีอีกดวง บทบาทจากละครยังทำให้เพื่อนจำนวนไม่น้อยในโรงเรียนผันตัวเป็นแฟนคลับไม่เว้นแม้แต่คุณครูที่เข้ามาพูดคุยถามเนื้อหาของละครก่อนออกใช้จริงไม่เว้นกับเพื่อนสนิทไมเคลิลกิติพัฒน์จันรัตนาที่ติดตามผลงานของเพื่อนอยู่เสมอแม้จะมีอุปนิสัยเงียบขรึมเขินอายผิดกับคู่หูแต่ทั้งคู่ก็สนิทกันมาถึง3ปีรู้ใจเรื่องอะไรบ้างเพราะ ก็เข้าใจกันแล้วน้องย้อนล่ะคะทำไมเลือกไมเคลเป็นเพื่อนสนิทเลยก็ไมเคลื่อนิีัใส่ดีครับแล้วทำอะไรเวลามีงานอะไรเขาก็จะส่งไปเขาก็จะช่วยช่วยหน่อยนี่เป็นแฟนคลับน้องย้อนด้วยไหมคะเนี่ยดูไหมติดตามละครเพื่อนไหมก็ดูค่ะชอบบทบาทเขาบทบาทไหนก็เวลาตอนที่เขาเราห่า้แล้วเคยมีความรู้สึกสงสารเพื่อนจริงๆรไหมเวลาเพื่อนเล่นเคยสงสารครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาสําคัญที่เด็กๆเ,เขารอคอยละค่ะช่วงเวลาพักเที่ยงนะคะแต่ละวันก็จะมีอาหารมีกับข้าวให้เลือกนับสิบอย่างอย่างวันนี้ค่ะน้องยอดกําลังเลือกอยู่มาดูกันว่าวันนี้ทานอะไรนะคะ,ะจ่ายคุปองแล้ววันนี้คุยกับพี่แว่นหนึ่งดูจะถูกใจเลือกอะไรครับแกงจืดเต้าหู้หมูสับกับ แกงเขียวหวานไก่กินเผ็ดได้ด้วยนะคะชอบค่ะนี่เป็นมื้อโปรดเดี๋ยวนั่งกับเพื่อนซีด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะมีไรายได้จากการแสดงแล้วแต่คุณผู้ชมค่ะน้องยอศยังเน้นเรื่องของการประหยัดมัธยัสถ์อย่างวันหนึ่งก็จะแลกคูปองประมาณ20บาทนี่แหละคะ่ะไปทานข้าวกัน อดออมเป็นอุปนิสัยติดตัวน้องยอชที่ครูยังออกปากชมโดยเฉพาะรายได้จากงานแสดงที่ครอบครัวดูแลให้แม่ครับแม่เขาก็ไปเก็บนไ,ไปแบงค์ครับแต่ว่าเอาแบบถอนไม่ได้เลยก็ใช้20บาทครับตอนเช้าก็กินข้าว5บาทตอนกลางวันกินอีก10บาทเหลือไป5บาทก็ใส่กระปุก ่่สวนกุให้พ่อแม่เองแล้กบกบารยอชผ่านผลงานโฆษณามากว่า30ชิ้นรวมถึงพิธีกรรับเชิญแสดง New io, มิวสิิดีโอก่อนที่จะมาแจ้งเกิดกับบทวันเฉลิมลูกกระตันยูในละครเรื่องทองเนื้อก้าที่มากับแววตาเศร้าเรียกคะแนนสงสารจากผู้ชมได้ทั้งประเทศยิ่งมนาะแสดงเด็กวัย12ปีพิสูจน์ความเป็นมืออาชีพด้วยการโกนผมจริงในฉากบวชเนนก็ยิ่งประทับใจแฟนคลับ กลายเป็นดาวดวงใหม่ที่กำลังจะรัตน่าจาับตา,าตอภิาอยาชัยจันทิพย์ไทย PBS รายงานค่ะสสสาาาธธธุุุ